คุณรู้หรือไม่ ไวรัสตับอักเสบ E อาจแฝงตัวอยู่ในอาหารที่คุณชื่นชอบ หลายคนอาจไม่ทราบว่าโรคนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่และอันตรายอาจใกล้ตัวกว่าที่คิดแต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่คุณคิดเยอะ มาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ ศ.นายแพทย์ยงภู่วรวรรณราชบัณฑิตและผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาคลินิกจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบ E ผ่าน Facebook ส่วนตัวของท่าน โดยเน้นย้ำว่าไวรัสตับอักเสบ E ไม่ใช่โรคอุบัติใหม่แต่อย่างใดศูนย์ไวรัสจุฬาได้ทำการศึกษาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องและมีข้อมูลเชิงลึกมากมายรวมถึงพัฒนาวิธีการตรวจหาเชื้อได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำโดยสามารถตรวจ RNA ของไวรัสได้ภายในวันเดียวทำให้การวินิจฉัยโรคเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญคือไวรัสตับอักเสบ E สามารถก่อให้เกิดอาการตับอักเสบแบบเฉียบพลันได้เช่นเดียวกับไวรัสตับอักเสบชนิดอื่นๆ A B และ C อาการโดยทั่วไปจะไม่แตกต่างกันมากนักได้แก่มีไข้คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอ่อนเพลียท้องเสียและมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองรวมถึงค่าเอนไซม์ตับสูงขึ้น แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจในประเทศไทยไวรัสตับอักเสบ E มักพบเป็นรายๆไม่มีการระบาดเป็นวงกว้างเหมือนในประเทศที่มีสุขอนามัยไม่ดีนักเช่นแอฟริกาหรืออินเดียโดยสายพันธุ์ที่พบในบ้านเราส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ที่ 3 ซึ่งมีแหล่งรังโรคค่ะ ลักอยู่ในหมูนั่นเอง ดังนั้นช่องทางการติดต่อที่สำคัญที่สุดคือการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์จากหมูที่ไม่สุก ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการรับประทานหมูกระทะและใช้ตะเกียบคีบหมูที่ยังไม่สุกดีเพื่อนำไปปิ้งย่างจากนั้นก็ใช้ตะเกียบเดิมคีบอาหารเข้าปากซึ่งอาจทำให้เชื้อไวรัสตับอักเสบ E ปนเปื้อนเข้าไปได้ง่ายและนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป ในหมูกระทะเนื้อหมูไม่ได้มาจากหมูเพียงตัวเดียวแต่มาจากหมูหลายตัวที่นำมาผสมกันหรืออาจมีการปนเปื้อนข้ามตัวทำให้มีความเสี่ยงสูงกว่าการรับประทานเนื้อหมู นี่มาจากหมูตัวเดียวและปรุงสุกอย่างถูกสุขลักษณะนายแพทย์ยงเองก็เคยรักษาผู้ป่วยหลายรายที่มีประวัติการรับประทานหมูกระทะหรือสัมผัสกับหมูโดยตรง นอกจากนี้ยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่อาจทำให้ติดเชื้อได้นั่นคือการรับเลือดหรือผลิตภัณฑ์จากเลือดจากผู้บริจาคที่มีเชื้อไวรัสแบบไม่แสดงอาการเนื่องจากผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงจำนวนหนึ่งอาจติดเชื้อโดยไม่มีอาการและร่างกายสามารถกำจัดเชื้อออกไปได้เองแต่สำหรับผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำและจำเป็นต้องได้รับเลือดจำนวนมากควรขอเลือดจากศูนย์บริการโลหิตที่ผ่านการตรวจหาไวรัสตับอักเสบ E แล้วเพื่อความปลอดภัย ข่าวดีก็คือโรคนี้ไม่มียารักษาโดยเฉพาะหากวินิจฉัยได้รวดเร็วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยามากมายโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะการรักษาหลักคือการรักษาตามอาการหรือในกรณีที่รุนแรงการใช้ยาต้านไวรัสจะอยู่ในดุลพินิจของแพทย์เนื่องจากยามีผลข้างเคียงและจะใช้เฉพาะในผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำเท่านั้น ที่สำคัญคืออัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้ในประเทศไทยต่ำมากส่วนใหญ่ผู้ที่เสียชีวิตมักเป็นผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้วเช่นผู้ที่รับประทานยากดภูมิคุ้มกันหรือมีโรคเรื้อรังที่ทำให้ภูมิต้านทานลดลง แต่ตรงนี้อาจเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้เราควรตระหนกกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนในเมื่ออัตราการเสียน้อยและส่วนใหญ่เกิดกับผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำอยู่แล้วหรือเราควรระมัดระวังเรื่องอาหารการกินให้มากขึ้น โดยเฉพาะการรับประทานอาหารที่ปรุงจากเนื้อหมู ท้ายนี้อยากชวนทุกคนมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณคิดว่าเราควรมีมาตรการป้องกันอย่างไรบ้างเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ E มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันนะครับ ไวรัสตับอักเสบ E